มาดูจังหวะนี้ ชินจิ คากาวะกระชากมาหลบมา2ตัวแล้วม้วนหนีหนึ่งครั้ง แล้วม้วนอีกหนึ่งครั้ง แล้วม้วนหนีอีกหนึ่งครั้งหนีอีก2ครั้งแล้วยังไงคุกคิกไปมานิ่มนิ่ม มาดูจังหวะต่อมาแล้วไหลต่อมาที่ฟิลิปลาม รอเพื่อนเติมแล้วชินจิ คากาวะแล้วตัดเข้าในแล้วปั่นนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะโขกมาที่ชินจิ คากาวะแล้วใส่ขวานิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเรียนครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลย ชินจิ คากาวะนะทุกคนนะเป็นนักเตะแดนซามูไรนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะเพราะว่าผม full แมนยูอยู่แล้วนะทุกคนนะแต่ว่าอย่ามองกันแค่ภายนอกนะทุกคนนะเพราะว่าไส้ในของเขานี่มันโหดจริงๆนะถือว่าแบบ balance การเลี้ยงบอลนี่โคตรดีนะทุกคนถ้าใครเปิดได้ตัวนี้ไปแล้วมาอัพตามไม่เสียใจแน่นอนนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ200ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการอัพกันก่อนเลยนะทุกคนนะสำหรับคากาวะร่างนี้นะทุกคนนะก็มาดูวิธีการอัพกันเลยผมก็จะอัพเป็น 4 8 10 17 แบบนี้นะทุกคนนะจะไม่ได้อัพ auto นะทุกคนจะลดการแบบการเลี้ยงบอลลง2นะแล้วก็มาเพิ่มที่ตรงเกมรุกนะขึ้นนะก็จะได้ประมาณนี้เลยผมก็จะใส่ booster แบบผมสุ่ม booster นะทุกคนนะผม random นะเพราะว่าแบบตอนนั้นมันมีแค่ random นะทุกคนก็เลยใช้ random ไปก่อนก็ได้เป็น free kick tackling มานะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะทุกคนนะแต่ว่าวิธีการอัพต้องอัพตามผมนะทุกคนนะมันถึงจะเล่นได้แบบดีแล้ววิ่งแบบแบดนะทุกคนนะก็ไปดูค่าพลังไส้ในของเขากันเลยนะทุกคนก็มาดูไส้ในของเขากันนะคนว่าจะโหดจะแค่ไหนนะเป็นสไตล์ hole player ด้วยว่ะทุกคนก็มาดูค่าพลังโอ้โหเห็นไหมทุกคนค่าพลังเลี้ยงบอลครองบอลนี้ถือว่าโหดมากๆนะการจ่ายบอลก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยแหละทุกคนแต่จบสกอร์ก็น้อยไปนะเพราะว่าเขาเป็นสายจ่ายบอลหรือว่าสายเลี้ยงเข้าไปจ่ายให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะดู speed ต้น 96 โอ้โหถือว่าโคตรเร็วเลยนะทุกคน speed ต้นแบบนี้นะแต่ว่า speed เขาอาจจะไม่ได้เยอะแล้วก็ balance นี่เลยทุกคนโคตรดีนะเลี้ยงบอลโคตรดีแน่นอนนะถ้า balance แบบนี้มี skill double touch ด้วยว่ะทุกคนถือว่าดีเลยนะถ้ามี skill นี้ผมก็ชอบเลยแหละทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าชินจิ คากาวะร่างนี้จะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันในเกมกันได้เลยมาเดี๋ยวทุกคนค้นหาเจอแล้วนะก็มาดูทีมเขาโอ้โห ถือว่าโหดอยู่นะ เราต้องเจอแบบ หลังตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะทุกคนนะดูทีมเราโอ้โห หลังของเรานี่ไม่ได้เลยนะทุกคนกองหน้ารถถังกองหลังรถแห่มากเลย ทีมเรา มาดู แล้วก็ดาบแค่นี้เลยทุกคนก็ไป กดเข้าไปเลยว่าชินจิคากาวะของเรามันจะโหดแค่ไหนนะก็มาดูกันเลย มาเริ่มเกมแล้วนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะเพราะว่าเขาสไตล์มันเป็นสไตล์ hole player ก็ได้ยิงอยู่แล้วแหละทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่กองหน้านะ มันอาจจะได้ยิงน้อยกว่าทุกตำแหน่งนะทุกคนแต่ถ้าสอดขึ้นดีก็ไม่แน่นะทุกคนนะมา แต่ว่ามันน่าจะได้ยิงอยู่แล้วแหละทุกคนเพราะว่าเป็นสไตล์ hole player นะมาเบิ้ลมา โอ้โหไม่ได้ว่ะโดนสวนแล้วยังไง ดักได้แบ็คแฮมช้าว่ะทุกคนดู ยังเร็วอยู่นะอารอนวันบิซาก้าเบิ้ลมาที่แบ็คแฮมโอ้โหตันหมดเลยว่ะทุกคนแทงออกมาก่อนก็แล้วกัน ไม่ทันว่ะยังไงโอ้โห ชนไว้ไม่โดนเข้ากลางมา นี่ไงล่ะดักได้แล้วส่วนแล้วคากาวะลองแทงลองดูโอ้โห เกือบได้ว่ะทุกคนชินจิคากาวะของเรานะเมื่อกี้นะลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะมาที่แบ็คแฮมเบิร์นเข้ามาพลิกแล้วแทงมาลูกนี้ไปแล้วพอสุโคชินจิคากาวะโอ้โหไม่มาเป็นคันโตหน้าแทนโอ้โห เรียบร้อยแล้วทุกคนนะได้มา1เม็ดแล้วเราจะยิงไปก่อนนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ช่างนะขอชนะไว้ก่อนนะทุกคนมาแทงออกมาโอ้โหโดนดักลูกนี้ง่ายเกิน มาแฮร์รี่แม็กไกวยังดักได้อยู่ แบ็คแฮม แบ็คแฮมช้าว่ะ ยังไงนี่ไงล่ะโอ้โหแม็กไกวเล่นโคตรดีทุกคนดูแทงลูกนี้ไปแล้วรอคากาวะอยู่ไหนวะทุกคนดูคากาวะอยู่ไหนฉีดเจ้าโอ้โห ไม่โดนอีกหนึ่งที ยังได้อยู่หมุนแล้วปั่นนิ่มนิ่ม โอ้โห คากาวะนะทุกคนเสียบไม่โดนนะเมื่อกี้นะแต่ก็บอลยังขลุกขลิกออกมาได้นะทุกคนบอลเข้าทางพอดีนะอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วยว่ะ มาแล้วทุกคนเม็ดแรกนะรู้สึกว่ามันคล่องตัวแล้วก็แบบ เล่นดีอยู่นะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราดูไป ยาวๆกันนะว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะทุกคน ยังไงไหลออกมาแทงมาที่ชินจิคากาวะโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคนรู้สึกว่ามันเติมดีอยู่นะทุกคนรู้สึกว่ามันวิ่งขึ้นเติมดีอยู่นะแต่ก็ดูกันยาวๆว่าจะวิ่งได้ทั้งเกมหรือเปล่านะแทงจังหวะนี้หลุดอีกแล้วมาคาแรดฟอร์ดแทงออกมาชินจิคากาวะโอ้โห ทุกคนสอดเติมมายิงแล้วอ่ะโอ้โห โคตรโหดทุกคนได้มาเม็ดที่2แล้วนะได้ลุ้นแฮตทริกเลยนะทุกคนแบบนี้นะ โอ้โหถือว่าโหดมากๆนะเมื่อกี้นะเติมขึ้นมายิงสวยมากๆนะทุกคน มาได้มา2ประตูแล้วนะสำหรับชินจิคากาวะ จังหวะนี้ลิซันโดดักได้สวนกลับเร็ว ยังไงโอ้โหไม่ผ่านจูดยังไงเข้ากลางมาเบิ้ลมาหนึ่งแล้วนี่ไงล่ะดักได้อยู่เคลียร์ออกมาที่คากาวะลองแทงลองดูโอ้โหแทงดีด้วยทุกคนส่งบอลดีอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าแรดฟอร์ดลูกนี้ยังไง เบิร์นออกมาคากาวะทันไหมโอ้โหดักได้ด้วยสวยเลยลูกนี้แทงมาที่คากาวะอีกหนึ่งครั้งเบิ้ลมาโอ้โหยาวไปนิดนึง ยังไงโดนสวนกลับเร็วแล้วไปแล้ว ยังดักได้อยู่คากาวะแทงลองดูที่คันโตหน้าไม่ถึง เบิ้ลออกมาให้ประตูแล้วเคลียร์ออกมาก่อนโขกไว้ โอ้โหไปแล้วจูด ช้าไปนิดนึงแล้วโดนแทงเร็วเลยแรดฟอร์ดวิ่งสวนมาแล้วเบิ้ลมาที่คันโตน่าแล้วปาดมาที่คากาวะโอ้โห นึกว่าจะได้แฮตทริกแล้วนะทุกคนเมื่อกี้นะไม่ได้เฉยเลยโอ้โห เสียดายมากๆนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโล่งๆเลยมันยิงติดบล็อกเฉยเลยนะเมื่อกี้ มาเปิดมาอีกครั้งหนึ่งคากาวะโขกนี้โอ้โหไม่เข้าเฉยเลยโอ้โหคาเซมิโร่โขกไม่ได้เว้ยทุกคนเมื่อกี้นะ นึกว่าจะได้แอสซิสต์นะโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยทุกคน โอ้ถือว่าโหดอยู่นะสำหรับครึ่งแรกของชินจิ คากาวะนะเขาไม่ได้ยิงเราเลยนะทุกคนก็มาไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายทีมของเราดีอยู่แล้วนะเราจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเพราะว่าเรานำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวอะไรมากมายนะแล้วก็มาปั้นชินจิ คากาวะกันต่อจังหวะนี้โอ้โหไม่ผ่านไว้ยังไง คืนมาที่เป๊ปโดนดักโดยแบ็คแฮมเบิ้ล เบิ้ลไม่ผ่านว่ะ ยังดักได้อยู่โอ้โหแทงอะไรวะเนี่ยคาเซมิโร่นี่ส่งไม่ดีเลยว่ะทุกคนจังหวะนี้โดนสวนกลับแล้วแทงออกมายังดักได้อยู่ลิซาโดเข้ามากลางแล้วเบิ้ล 1-2 แล้วแทงโอ้โหคากาวะดูคากาวะแทงทุกคนโอ้โหไหลต่อมาคันโตน่าไหลมาที่คากาวะแฮตทริกเลยครับโอ้โห เห็นทุกคน โคตรโหดทุกคนแทงบอลนี่ตัดหลังนี่หลุดเลยนะเมื่อกี้นะแล้วก็ผมไม่ยิงนะก็รอเขามาเติมแล้วก็ได้ให้เขาแฮตทริกไปนะทุกคนโอ้โหถือว่าโหดมากๆว่ะสำหรับชินจิ คากาวะนะทุกคนนะร่างนี้นะโอ้โหถือว่าเติมมากๆผมน่าจะเอาเล่นยาวๆนะแบบนี้นะถ้าเติมแล้วจ่ายบอลดีแบบนี้นะมา ดูกันต่อ ถ้าใครไม่มีหรือว่าใครเปิดได้แล้วแบบไม่มี MF เล่นนะแนะนำเลยตัวนี้นะทุกคนมานี่ล่ะเคลียร์ไว้ยังไงเปดี้ ไหลเข้ากลางมาที่เป๊ป ออกมายังไงเนมา นี่มาช้าแล้วสวนกับเร็วอีกหนึ่งครั้งไปแล้วแรดฟอร์ดทันไหมโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน เบิ้ลออกมายังไงโขกไว้ได้โอ้โหคากาวะช้าไปนิดนึง ยังดักได้ไหมนี่เลยนะคาเซดักได้แล้วพลิกออกมาที่คากาวะเบิ้ล 1-2 กับอันโตน่าไปแล้วคากาวะชิปมาที่แรดฟอร์ดโอ้ช้ายังซ้ำนิ่มนิ่มโอ้โห ได้แอสซิสต์หรือเปล่าวะทุกคน ไม่รู้ว่าได้แอสซิสต์หรือเปล่านะเมื่อกี้นะ โอ้โห 5 ประตูต่อ 0 อื้อหือกดยอมไปหรือเปล่านะทุกคน น่าจะยอมนะแบบนี้นะ โอ้โห เรียบร้อยว่ะทุกคน ถือว่าสวยมากๆนะสำหรับชินจิ คากาวะนะทุกคนโคตรโหดนะแบบนี้นะดู เล่นไป 1 เกมแล้ว1ประตู3ประตูกับ1แอสซิสต์โอ้โห โคตรโหดว่ะทุกคน โอ้โห เกมเดียวได้3ประตูแล้วก็ได้1แอสซิสต์นะเกมแรกนะ ก็ถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะสำหรับชินจิ คากาวะร่างนี้นะก็ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ